ล้มเมื่อกี้เองนะถ่ายอีกแล้ว
นานๆจะได้เจอครับ จะได้เจอพี่เก่ง ต้องเอาให้หลายๆคลิปหน่อย เป็นความรู้ครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะครับ วิธีรื้อเกียร์ครับ
บ้านเด็ก
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ
เนี่ย หลวมนะ
สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ
เนี่ยนะแกนใหญ่เครื่องเกียร์สามพัน
ใหญ่ ใหญ่กว่ากันนิดหน่อย
เกียร์สามพันมันจะใหญ่
ตกลงเป็นเกียร์สามพันใช่ไหมครับ
ไม่อันเนี้ยไอ้ที่ผม
อ๋อ ที่เอามา
อันเนี้ยมันได้
ปึ๊บพอดีเลย
ได้กัน
แต่บ่ามันสูง
แก้อันนี้ดีกว่า
แก้บ่ามันไปกึ่งนะ
ใช่ ดึงออก แต่ถ้าเอาปอกก็ได้หมดทั้งสองอย่างถ้ากึ่งให้มันหนาหน่อย ใส่เข้าไปแล้วให้ปอกมันฟิตพอดีอ่ะอันนั้นปอกมันหลวม เนี่ยปอกมันโดนมันโดนกัดด้วยเห็นป่ะนี่อ่ะ ปกติมันจะแน่น
ใช่
กัดปอกดีกว่า
หืม
กัดปอก
อ๋อ กัดปอกให้เล็กลงใช่ไหม
เพราะเนี่ยมันโดนกินเนี่ย
อ๋อ มีมีผลอะไรไหมล่ะ
นี่เห็นป่ะ
อ๋อ
จากเรียบๆนี้
ครับ
หอนหอน
ก็
ปอกตัวนี้ลองไว้เฉยๆใช่ไหมพี่เก่ง
เอาอันนี้ไปเทียบแล้วให้เขาล้างออก ล้างออก
ล้างตัวไหนล้างปอก
ล้างปอกอย่างเดียวอันนี้ไม่ต้อง หนามันดีไง
ใช่
เออมันเกาะเฟืองได้เยอะ มันเกาะได้ไม่เยอะ แต่จริงมันต้องแน่นนะถึงจะดี มันก็มีหลวมหน่อย
ตัวเก่ามันแน่นไหมล่ะ
หลวม
ครับ
ไปขับรถเก๋งไปซื้อเอ็มร้อยซื้อกาแฟกิน
นี่ผมซื้อมาแล้วนะ
ไหน
เหลืออยู่คนหนึ่งกินนะ
นี่ไปเอาหน้ารถหน้ารถเป็นถุง
กาแฟ
ผมไปซื้อมาเมื่อกี้
กาแฟไม่มี
ไม่มีแต่เอ็มร้อยเหรอ
มีแต่เอ็มร้อยเอ็มร้อยกับคาราบาว
คาราบาว
เรียบร้อย
ไม่ได้ล็อกใช่ไหม
แล้วแล้วใครให้กึ่งให้วะ
เอายกมาทั้งถุงเลยพี่
บางพิษ
ฮะ
มันกึ่งไงตรงนู้นเขาเปิดป่ะ
ก็
หนูแล้ว
ให้ไปจริงๆว่าเจ็บตินอะไรกึ่งให้
ต้องใช่ครับ เพราะว่างานเล็กๆเนี่ยถ้าคนอื่นไปนานไม่มาไม่ทำให้หรอก
ไม่ทำให้หรอก
ใช่
แต่ถ้าเสียตินไปได้ ไปพิวิทย์อะวิทย์รวมช่างอะ
ร้านชีวิต
อืม
ทฤษฎี
ไม่คือคืองานเราไม่เคยไปทำอะ
เออ
เล็กๆน้อยๆช่างเขาไม่ทำให้นะ
มันไปมีใครทำ
แต่ถ้าเขาเคยทำให้แบบงานหลายๆงานมาแล้วมันเร็วดิไปถึงเขาก็ทำให้เลย ครับถ้าอย่างเราตาสีตาสาไปนี่
นะเขาถอดมาแล้วใครไม่รู้นะ
เฮ้ยไม่ว่าง ครับ
ถอดมาไม่รู้ปุ๊บเนี่ยหาย
อ๋อ
พอใส่ประกอบเกียร์เสร็จนี่อะไรวะ
อืม
มันอยู่ตรงไหนวะ
นี่มันคืออะไรครับ
คือง่ายเสมอบ่าลงแค่นี้เลยนะ
อ๋อ
กันมันหมุน
อืมบางทีเล็กๆน้อยๆนี่ไม่สนใจเลยเนาะ
กันเนี่ยมันหมุน
นั่นน่ะตกหายก็หายเลยนะนี่ นี่ครับเล็กๆน้อยๆนี่เป็นชิ้นส่วนสำคัญนะครับ
ยิงยิงฝั่งนู้นออกเลยแล้วยิงฝาข้างก่อน แต่ต้องเดี๋ยวต้องฝั่งไหนวะ ไปกึ่งผิดฝั่งแล้วงามเลย
พี่ถอด ตัวเป็นคาร์ดออกมา
ผิดฝั่งแล้วงามไส้เลยแหละ
ต้องเอาต้องเอาฝั่งนี้
อ้าว กินเอ็มร้อย
ถอดฝาครอบอะพี่
ต้องเอาฝั่งนี้
กระดูก
แต่มัน
เอาเราไม่ได้ล้างเราไม่ได้กึ่งตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
มันเกาะนิดเดียวเองเนาะ
นะพี่เก่ง
จริงๆนะมันเข้าข้างในก็แจ๋วเลย กึ่งจะปอกอันนี้
อืม
นี่ก็ไว้เหมือนเดิม
ครับ
พี่เอาตัวเต็กคาร์ดออกไหม
เนี่ยมันเอาอันนี้ไว้ในเครื่องมันเกาะได้หน่อยเดียว
พี่
ของเดิมเนี่ยอันนี้มันอยู่ข้างในเพราะอันนี้นับอยู่เมื่อกี้นี่ใช่ป่ะ เนี่ย
มันเป็นแบบไหน
แต่รอยมันก็เกาะเยอะอยู่เนาะเข้า
มันรูดนี่
มันก็เข้าไปนึงเยอะเนาะดูเลย
มันรูด
เข้า
เนี่ยเนี่ยรอยมัน
ไม่รู้เปลี่ยนให้มันเร็วขึ้น
เปลี่ยนรอบ
อ๋อให้มันเร็ว
พี่เอาตัวเต็กออกไหมนี่
ปาดขนาดนี้ก็เหยียบตั้งร้อยสามร้อยสี่แล้วจะเอาเร็วอีกนะ
ร้อยสามร้อยสี่รถวิ่งเก้าสิบ
ให้รอบ รถมันเซาใจอยู่ อื้อบ่
มันเกียร์ห้ามันอืมมัน
ตื้อตื้อ
มัน
ห้าเวียมันสุดเลยไปนู่นได้ได้เลย
อืมอืม
อ๋อ
มันไม่
ห้าไม่ไหล
ไม่ได้
อืม
มันอย่างนั้นแหละ
รถเดิมรถเดิมเออ
รถเดิมๆรถดำไม่ได้แต่ง
อืม
เวลาเราเหยียบไปนะเหยียบร้อยสี่ไปนะเราเห็นกล้องแล้วมันจะกลัว เห็นกล้องปุ๊บวิ่งผ่านเลยฟู้ร้อยสี่สิบ
ที่ไหนได้เก้าสิบ
เก้าสิบ
เอาเราใส่ไปไหนไหน ใส่ตัวเดียวกันแล้ว น็อต
อะไร นอนนั่นอะโอ้ใส่ไปเลย นู่นเออ ไปเถอะ
<laughs>
เอ๊ะแล้วเมื่อกี้ลูกปืนอยู่ตรงไหนวะ
จัดแล้ว
อยู่นี่เดี๋ยว ปอกมันอยู่นี่
เก่งเธอหยิบพลิกนั่นเด็ก
อ๋อนี่ เอาไปล้างแล้ว
นะใช่ไหม
อืม
เก็บเก่งเก็บดาวหมดเก่งเธอหยิบพลิกนั่นเด็ก
เราต้องเราต้องวัดไหมพี่เก่ง
วัด
วัดปลอกอะว่าล้างเท่าไหร่เงี้ย
โอ้ไม่น่าแกนมันจะวิ่งเนี่ยนะ
โอ้
ยอดนะ ดูดิ ล้างในมือนี่แดงเอ้แบบพอพอล้างน้ำยาเสร็จในมือยังเป็นสีเหลืองๆอยู่เลย
พี่อ่ะ
พอออกมาเลย
คอ
แสดงว่าน้ำมันเกียร์เนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วนี่
คอเขาเหรอ
มันเคาะดึงออกมาเลยฝาครอบ
ใช่ไม่ค่อยถ่ายไปถ่ายเลยมั้ง
ไม่ถ่ายเลยมั้งวะ
ของเดิมนะ
ฝาครอบเนี่ย
ครับ
ใช่ ตรงกลางเนี่ยไปถอดไหนเนี่ย
เนี่ยการซื้อรถมาถ้าเราซื้อรถมือสองเนาะ
เออ
เราไม่รู้หรอกการดูแลเป็นยังไง
ตรงนี้เรา
ครับพอเรามาทำอย่างนี้ปุ๊บสบายเลยใช้ยาวๆเลย ครับ
นี่เอานี่ออกก่อนลูกปืน
ไม่ผมมันใช้มันก็อยู่เท่าเดิมนะมันไม่เห็นยาวไปถึงไหน
<laughs>
ขอโทษนะพี่ผม
ดึงกระชากมา
ปากชาย
นี่
เลย
ก็เห็นแต่ได้โทรศัพท์ใหม่เนาะไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนาะ
พูด พูด พูดพูดแล้วมีการยิ้มเยาะเย้ยด้วย <laughs> ป่าชายครับ
ได้โทรศัพท์ใหม่นี่แบบว่าเดินถ่ายไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนาะ
ไม่หยุดครับเพราะว่ามันเป็นงานครับ
กลางออกมา
ไอที่โทรศัพท์เก่านี่สองวัน เห็นของคลิป
<laughs>
วันหนึ่งเห็นคลิป
ช่วงนี้ตกงานช่วงนี้ตกงานไม่มีงานทำ
เห็นครึ่งคลิป โอ้ย
รถดำจอดห้าเดือนเต็มๆเลย
เดี๋ยววันนี้จะมาให้ช่างเก่งเป็นพระเอกให้สักสองสามคลิปอยู่นี่แหละ
ครับ เนี่ยจากที่เคยขนข้าวก็ไม่ได้ขนรู้ไหมเพราะอะไร
เป็นไร อย่าบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะ
เป็นไร <laughs> ก็รถมันเยอะไงเจ้าของเขาซื้อมาขนเองหมดเลย
เกียร์ลื้อมาแล้ว
ไอเราที่เคยรับจ้างโบเบ
ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ มีรถกันทุกบ้านทุกหลัง
หรือ
นั่นไหนอีก
หรือไม่งั้นเขาก็เอาปิกอัพเขาใส่
แล้วข้างหน้ามันจะเป็นประเก็น
อืม
คอก
แล้วก็
ก็เอาวงแหวนออก
อ่าเสียแมว เสียแมวจากผมเคยขนประจำเสียแมวก็ไปแทนแล้ว
พลิกรอบลูกปืนอ่ะตัวใหญ่
เนี่ยผมจึงอยากได้ไอ้ปิกอัพที่ทำดำใช่ไหม
ตัวล่างใช่ไหม
อืม
ตัวใหญ่อ่ะปากมันอยู่ไหนอ่ะ
แล้วก็ทำคอกอ่ะนั่นอ่ะใส่ทีละสองอุ้มคูโบต้า
ครับจัดไป
นั่นแหละวิ่งมาเทวิ่งมาเทเที่ยวละสองสามร้อยอ่ะใครไม่จ้าง
รั่ว เนาะ
เออ
ตัดราคาจ่ายเลยนะ
เฮ้ยเกียร์
ตัดเลยอ่ะเอ้า
เกียร์มันเปลี่ยนหมดแล้วมั้ง
เติมน้ำมันห้าร้อยวิ่งทั้งวันหนู
อืม
เกียร์เหมือนพ่นสีเลย
วิ่งเที่ยวละสองร้อยหนูอุ้มละร้อยเนี่ย
ใช่ไหม
รถเยอะครับเดี๋ยวนี้รถเยอะมาก
เหมือนสีนะเนี่ย
ใครๆก็ออกรถหกล้อมา
พี่
ตกงานครับ
งั้นไม่ออกดีกว่าเลิกออกแล้ว
คน คน คนเก่าๆนี่ตกงานนะจริงๆนะ
เฮ้ยถอดอันไหนวะ
ไอตอนแรกคิดว่าจะออกเนี่ยตอนนี้ไม่ออกแล้ว
ตัวบนเลย
ครับ
นี่นี่
พอได้ยินคำนี้มา
นี่
โอ้แย่
อ้าว
เนี่ยวง
มี
อืม
เนี่ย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 
แย่มาก
เย
ว่าจะหาติดหนี้เขาจะอีกสักสี่ห้าแสนอยู่
้ เอาไปแล้ว
แย่เลยครับแย่เหนื่อย งวดก็ยังไม่เสร็จงานก็ไม่ได้วิ่งสี่ห้าเดือน
เอาก็มันแรงแล้วแล้วไอตอนฝนตกนะ
โอ้
พากันย้ายเครื่องสูบเวลาแรงแล้วทำไม
ก็ เทเลอร์ไม่มีแล้วเทเลอร์ให้เขาเช่าแล้วเรียบร้อย
งาน เดินเหรอไม่โคมเดินได้ดิ
โอ้ ทีนี้ก็ต้องรอนู่นแล้วเกี่ยวข้าวเสร็จนู่นแล้ว
ไหน
ต้องรอให้เทเลอร์มานู่นแหละ
โอ้
ถึงจะออกงานได้
เทเลอร์เขามีสองคันเหมือนเซตินยังพอว่าหน่อย
เหนื่อย
เห็นไหมเขายกหางใส่นะเขาได้เท่าไหร่
ครับ ไปยัง
ได้อยู่สองสามหมื่น
ไหนไปยัง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไหน
อยู่ไหนเทเลอร์
ตินเทเลอร์ไปแล้วคุณ
ไป
มันอยู่นั้น
ปู่หนู
ไปไหน
อยู่หลานใด
ไป ฮะ
อยู่หลานใด
เอออยู่ด้าน
มา
ไปไงยังไม่ได้ไปส่งเขา
ใด
จะไปให้ไอ้สายันป่ะ
อืม
อ๋อ
แต่ยานออกรถเกี่ยวมาไม่มีเทเลอร์
ประกอบเองได้นั่น
ประกอบเองบอก
ครับ
เขาออกตรงไหน
โอ้
หัวหัวเขาเก่งสุดยอดเลยนะ
เขาประกอบเอง
ครับ
อืม
แล้วเกี่ยวดีด้วย
ไม่เห็นอย่างนั้น
เกี่ยวไหลลื่นเลยปื๊ดปื๊ด
มันไม่เคยทำไอ้พวกนี้มามั้ง
ใช่เขาเคยทำอยู่
อืม
อาจจะเคยเป็นเป็นเด็กอู่นะพี่เก่งเนาะ
โรงงานอ่ะ
ไม่ใช่เมื่อก่อนมีเทเลอร์ป่ะ
เมื่อก่อนนี้เขามีเทรลเลอร์หน้ายาว
สู้ช่างเก่งไม่ได้หรอก
ทำโฟมต๊อกลักจำขาย
ใช่
แต่เนี้ยผมว่าถ้าเกิดเข้าไป
อะไรทำเองได้หมดแหละนะ
อยู่อูใหญ่ๆแล้วออกมาเปิดได้เลยนะ
มันทำเองได้หมดแหละแต่ต้องมีต้นทุนไง
ใช่ครับมีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อม
ต้องมีต้นทุน เยอะ ผมจะต่อรถเกี่ยวผมก็ต่อได้
อืม
ต่อรถเกี่ยวแล้วก็ไป
ขาดอยู่อย่างเดียว
ไหนพี่ฮะ
ทำ ไปเทถนน
ได้ละ
ต่อรถเกี่ยวเสร็จแล้วก็ไปเทลาดยาง
<laughs>
อยู่อย่างเดียว
โคตรเท่อะ
ทุน
สู้ช่างเก่งไม่ได้หรอก ช่างเก่ง
อย่าอย่ามาพูด
อืม
แหม
อืม
ดึงออก
ผมนี่มันแค่พื้นพื้น
อืม
อย่างอย่างอย่างสมมุติว่า
เบเบ สู้แบบระดับพวกช่าง
นี่เนาะ
อืม
ใหญ่โตเขาไม่ได้
สมมุติว่าเรามีเงินสักห้าแสนน่ะเราไปซื้อรถรถเกี่ยวรถเกี่ยวมาสักแสน
เนี่ยมีดอก
แล้วก็ให้ช่างเก่ง
เนี่ย รอบข้าง
อืม
ตีค่าแรงไปเลย
กัน
ค่าแรงช่างเก่งตีค่าแรงไปเลยหรือทำทั้งคันน่ะ
โอ้
ช่างเก่งก็เชื่อมอะไรได้หมดเนาะ เชื่อมมาเลดเชื่อมอะไรได้หมด
ทำได้แต่ไม่ทำครับ
ทำ
ทำอย่างนี้ดีกว่า
เราต้องทำนี่
ทำที่เราถนัดดีกว่า
<laughs> ทำรถเกี่ยวมันเหนื่อย มีแต่เหล็กเนาะเยอะแยะเนาะ
เขาไม่ได้มาทางนี้
ซื้อราคาสามแสนมาให้ช่างเก่งจัดการนี่โอ้ย
อย่าเลยครับอย่าอย่าไปซื้อราคาแค่นั้น
ชิวเลยแหละ
ซื้อให้มันเกี่ยวได้เลยราคาสองสามล้านนั่นนะ
เนาะ
แสดงว่าแสดงว่าเงินหนาแล้วเนี่ยซื้อมาซ่อม
อืม นั่นแหละซื้อมาซ่อม
เฮ้ยเราจะไปขัดทำไมเล่าเขาจะออกอ่ะ
สามแสน เอา
ช่างเก่ง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ช่างเก่ง
จะได้มีคลิป จะได้มีคลิปแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์แบบจะดม
ช่างเก่ง เอ้า
อืม
เราซื้อมาสามแสนเนี่ย
ดูเห็นป่ะ ดูแบบของเจดมอ่ะนะส
สับเปลือ
นั่นแหละของสับเปลือเราได้คลิปไปจะไม่รู้เท่าไหร่
ป
สับเปลือหมดเยอะเหมือนกันนะสับเปลือหมดจนท้อเหมือนกันนะเนาะ
เอามาเพื่อ พอแล้วเด็ก อันนี้เกี่ยวได้ยังนี่
อ๋ออะไรแหมระดับสปแล้ว
เกี่ยวได้แล้ว
ฮะ
ไม่แต่เขาตังเยอะอยู่แต่เขาท้ออ่ะ
ระดับสปแล้ว
ท้อที่ว่าพลาดที่ว่าซื้อมาบิวไง
ซื้อมาซื้อ
ถ้าถ้าซื้อมาในราคาที่รวมบิวแล้วอ่ะมันก็ได้รถเกี่ยวได้เลยนะ
มันได้เกี่ยวได้เลย
ก็เห็นใจสปครับให้กำลังใจครับไม่ได้ซ้ำเติมให้กำลังใจกันครับ
ราคานี่ก็มีราคาไอ้ไอ้ราคาสี่แสนสาม
อืม
อ๋อ
แสนบิวแล้วก็เกี่ยวได้เลย
แกแต่แกก็ทำ
ครับ
มี
ของแกได้เด้อ
โอ้เก่งสปถือว่าเก่งครับ เก่งแต่พอทำมันเหนื่อยดิ
เหนื่อย
มันทำไม่จบสักทีอ่ะแล้วมันเหนื่อยอ่ะ
อืม
เชื่อมเหล็กไปนี่เก้าอี้อยู่ข้างๆอ่ะ
อืม
พร้อมพร้อมนอน
นอนเลยนอนคิดก่อน
พร้อมเอนกายตลอด เอนกายลงนอนกอดหมอน
เคียงร่าง
เย่
<laughs> อ่ะ โอ้ลวงไส้แล้วครับ
โอ้แปลว่าน้ำมันเกียร์ไม่ไม่ค่อยได้ถ่ายดูอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยได้ท้ายพี่แกบอกอยู่เมื่อกี้อืม
ไม่ได้ถ่ายเลยเนาะ อืม
จนจับตะกอนอ่ะ อู้ ชำแหละเลยครับ
เนี่ยเกียร์สี่
ไหน
โอ้มีเศษอะไร
มาปุ๊บปุ๊บพอสับตรงนี้
เศษแหละนี่เศษเกียร์นี่แหละ
พอ save เกียร์สับมาเงี้ยฟึ
ขาดน้ำมัน
อืม
บฟึบลงนี่ปุ๊บแล้วก็ขึ้นนี่
โอ้โห
อ๋อ
มีเศษเหล็กด้วย
แย่แล้ว
นี่
เอาฟันเฟืองหายพี่เก่ง เนี่ย ใช่ไหม
ไม่หายเป็นงั้นแหละ
เออ
ใช่อันนี้เป็นปอก
หวี
<laughs>
เปลืองทองเหลือง
ใส่แว่นไม่ถอดสักทีมันก็มองไม่เห็นเลยเนาะ
แต่ถ้าถ้าอย่างเงี้ยมันต้องไป
เนี่ ยพี่ชายไม่รู้นี่
อันนี้อันนี้มันจะได้แค่ล้าง
ลองถอดแว่นมองให้ชัดๆสิ
ล้างดีเซลออกแล้วเนี่ย
ยิ่งกว่าเก่าอีกนี่
นี่ล้างดีเซลก็ละลายแล้วแต่ต้องมีอ่างมาล้างมาแช่
อ่างจุ่มเลยป่ะ
ใช่ ต้องดีเซลออกอยู่
เอาช่างเอ็กล้างช่างเอ็กพร้อมประกอบ
เยอะเดี๋ยวไม่เสร็จไม่ได้วิ่งนักเรียนนะ
อืมพรุ่งนี้
เอาอ่านอะไรวะ
แต่ต้องอันเนี้ย
ยิ่งมาทำวันนี้ด้วยอะไรไม่รู้มีเปล่า
ผู้ร้องให้ตะแก่มาพูดแล้วตะแก่ไป เราไป
ต้องรีบโทรไปบอกรีบมาเนี่ย
ต้อง
ไอ้นี่ไงพวก ซีนพวกอะไรอะพวกประเก็นอะ
ใส่
ถ้าร้านปิดก่อนนี่แย่เลย
มันต้องถาดใหญ่อะ ไม่ได้ก็พี่มันเอาอันนี้เราแค่นั้นค่อยขยับ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
เฮ้ยมีกระบะปูนไงวันนั้นที่ล้างไอ้นี่อยู่ไงกระบะผสมปูน
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ที่ลูก